สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กองทุนพัฒนาไฟฟ้าบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา กองทุนพัฒนาไฟฟ้าบางปะกง จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติการประกอบกิจการพลังงาน พุทธศักราช 2550 เป็นกองทุนที่รับการดูแลจากสำนักงานคณะกรรมการการกำกับกิจการพลังงาน ร่วมกับโรงไฟฟ้าเพื่อชุมชน ดูแลพื้นที่ในรัศมีรอบโรงไฟฟ้าในระยะ 5 กิโลเมตร ทั้งหมด 91 หมู่บ้าน 10 ตำบล 3 อำเภอ 2 จังหวัด ทั้งพัฒนาและฟื้นฟูท้องถิ่นที่ได้รับผลกระทบจากการดำเนินงานของโรงไฟฟ้า ภายใต้กรอบความคิด กองทุนของชุมชน โดยชุมชน เพื่อชุมชน มีธรรมาภิบาล ผ่านการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อสร้างและพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ ยกระดับคุณภาพชีวิต ร่วมคิดสร้างภูมิคุ้มกันชุมชน นี่เป็นวิสัยทัศน์ของกองทุนพัฒนาไฟฟ้าบางปะกง กองทุนของเราทำขึ้นเพื่อส่งเสริมการยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชนในพื้นที่รอบโรงไฟฟ้า ให้เกิดการร่วมมือในการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน มีความพร้อมในการรองรับการขยายตัวทางสังคมและเศรษฐกิจในระดับพื้นที่และระดับภูมิภาคค่ะ ในส่วนต่อมาของคณะกรรมการที่จะมีส่วนเกี่ยวข้อง และการลงพื้นที่ดูแลประชาชนนั้น ใครจะเป็นผู้ดูแลและได้รับการคัดเลือกอย่างไร การคัดสรรคณะกรรมการของกองทุนพัฒนาไฟฟ้าบางปะกงนั้น จะทำการทำประชาคมในการคัดสรรบุคคลขึ้นมามีตำแหน่งในการดูแลประชาชนในแต่ละภาคส่วนตามลำดับ โดยกองทุนพัฒนาไฟฟ้าบางปะกงนั้น จะแบ่งคณะกรรมการออกเป็นทั้งหมด 3 ระดับ คือ 1. คณะกรรมการพัฒนาชุมชนในพื้นที่รอบโรงไฟฟ้าจำนวน 25 คน 2. คณะกรรมการพัฒนาชุมชนในพื้นที่รอบโรงไฟฟ้าตำบล ทั้งหมด 10 ตำบลจำนวน 134 คน 3. คณะกรรมการหมู่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาชน ในพื้นที่ประกาศ 10 ตำบลจำนวน 64,400 คน ตามทะเบียนราษฎร์ซึ่งคณะกรรมการในแต่ละระดับนั้นจะถูกคัดเลือกจากการทำการประชาคมในแต่ละระดับ ซึ่งประชาชนในพื้นที่นั้นๆ จะมีส่วนร่วมในการคัดสรรบุคคลที่จะเป็นตัวแทนในการดูแลพื้นที่ของแต่ละชุมชน ส่วนต่อมาค่ะ ขั้นตอนการบริหารงานกองทุนพัฒนาไฟฟ้าบางปะกง ในทุกระดับในทุกภาคส่วนของการบริหารงานนั้น จะถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมด 8 คณะด้วยกัน 1. คณะกรรมการพัฒนาชุมชนในพื้นที่รอบโรงไฟฟ้า คพรฟ จำนวน 25 คน แต่งตั้งโดยคณะกรรมการกิจการพลังงาน 2. คณะกรรมการพัฒนาชุมชนในพื้นที่รอบโรงไฟฟ้าตำบล คพรต 10 คณะ จำนวน 134 คน แต่งตั้งโดยคณะกรรมการพัฒนาชุมชนในพื้นที่รอบโรงไฟฟ้า 3. คณะกรรมการบริหารประชาสัมพันธ์ และติดตามประเมินผล 4. คณะอนุกรรมการกลั่นกรองแผนงานและโครงการชุมชน 5. คณะอนุกรรมการราคากลาง 6. คณะอนุกรรมการราคากลาง โครงการไม่เกิน 300,000 บาท 7. คณะอนุกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ 8. คณะอนุกรรมการบริหารกองทุน เพื่อการประกันภัย และบรรเทาทุกข์ฉุกเฉิน ในส่วนของงบประมาณการใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือในแต่ละชุมชนนั้นมาจาก 6 ที่ด้วยกัน 1. งบกองทุนพัฒนาไฟฟ้าบางปะกง ได้รับจากหน่วยการผลิตไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติ 2. กำลังการผลิตติดตั้งโรงไฟฟ้าบางปะกง ประมาณ 3,729 เมกะวัตต์ 3. จำนวนหน่วยไฟฟ้าที่ผลิตได้ประมาณ 15,000 ล้านหน่วยต่อปี 4. เงินนำส่งกองทุนพัฒนาไฟฟ้าบางปะกง ประมาณ 150 ล้านบาทต่อปี 5. หักค่าบริหารจัดการส่วนกลาง 10% ประมาณ 15 ล้านบาทต่อปี 6. คงเหลือเงินสำหรับพื้นที่ประกาศประมาณ 135 ล้านบาทต่อปี โดยกรอบของการอนุมัติใช้วงเงินในแต่ละส่วนนั้น จะถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกัน คือ 1. งบลงพื้นที่ 10 ตำบล 91 หมู่บ้าน โดยแบ่งตามขนาดของหมู่บ้าน หมู่บ้านขนาดเล็ก ได้รับการจัดสรรทั้งหมด 600,000 บาทต่อหมู่บ้าน หมู่บ้านขนาดกลาง ได้รับการจัดสรรทั้งหมด 700,000 บาทต่อหมู่บ้าน หมู่บ้านขนาดใหญ่ ได้รับการจัดสรรทั้งหมด 800,000 บาทต่อหมู่บ้าน 2. งบกลางสำรอง กรณีฉุกเฉินเร่งด่วน 5% 3. งบเคลื่อนยุทธศาสตร์ภาพรวมส่วนที่เหลือทั้งหมด ซึ่งในแต่ละหมู่บ้านจะต้องมีการลงความเห็นว่าต้องการจัดทำโครงการอะไร และนำเสนอโครงการขึ้นมาให้ทางกองทุนว่าต้องการนำเงินไปใช้ในส่วนไหน เหมาะสมกับการนำไปใช้หรือไม่ และสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของพื้นที่นี้หรือไม่
การก่อตั้งกองทุนพัฒนาไฟฟ้านี้ ถือกำเนิดมาจากพระราชบัญญัติ การ ประกอบกิจการพลังงานพุทธศักราช 2550 กำหนดให้เรามีกองทุนนี้ขึ้นมา เพื่อจะเป็นทุนในการฟื้นฟูและพัฒนาพื้นที่ ที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการประกอบกิจการของการผลิตกระแสไฟฟ้าคณะกรรมการเราก็จะพิจารณาจัดสรรให้ใช้ สำหรับเยียวยาและพัฒนาพื้นที่ ประชากรรอบๆพื้นที่ในเขตที่รับผิดชอบนี่นะครับ
โดยการใช้งบประมาณจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ส่วนคือ ภาคบริหารและภาคโครงการชุมชน ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ 4 ด้านด้วยกัน คือ ด้านพัฒนาคุณภาพชีวิต ยกระดับขีดความสามารถชุมชน พัฒนาการเรียนรู้ และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ในด้านที่ 1 ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ทางกองทุนได้มีการจัดทำโครงการที่ผ่านทางการนำเสนอของคนในชุมชนแล้วเสร็จเป็นหลายโครงการด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงพื้นที่อาคารเรียนหลังใหม่ วัดล่าง ตำบลบางปะกง และโครงการสร้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตำบลบางปะกง ด้านที่ 2 ส่งเสริมการยกระดับขีดความสามารถชุมชนอย่างยั่งยืน อาทิเช่น โครงการส่งเสริมอาชีพการทำขนม จากตำบลคลองตำหลุ และอีกโครงการคือการส่งเสริมกลุ่มอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้า ตำบลคลองตำหรุเช่นเดียวกัน ที่ทางกองทุนเข้าไปช่วยเหลือในการซื้ออุปกรณ์การตัดเย็บเสื้อผ้า และการให้ความรู้เกี่ยวกับการสร้างอาชีพจากงานนี้ ด้านที่ 3 พัฒนาการเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์ รองรับการเปลี่ยนแปลง เช่น โครงการจ้างชาวต่างชาติมาสอนภาษาอังกฤษ เพื่อพัฒนาและเสริมสร้างการเรียนรู้ และยังมีโครงการการประกวด การแข่งขันความสามารถทางไอที และด้านสุดท้าย ด้านที่ 4 ส่งเสริมการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม ศิลปะวัฒนธรรม เช่น โครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ ป่าชายเลน ตำบลบางปะกง และยังมีเครือข่ายเยาวชน เฝ้าระวังสิ่งแวดล้อม ชมรมคนเคลื่อนโลก ที่คอยเฝ้าระวัง อนุรักษ์ และฟื้นฟูพื้นที่ป่าชายเลนอีกด้วย
ครับความสำเร็จของโครงการนี้หลังจากที่ได้ทำโครงการสะพาน ข้ามร่องน้ำก็สามารถทำให้คนในพื้นที่และหน่วยงานต่างๆ ได้เข้าไปทำกิจกรรมได้ วันนี้เองนักศึกษาสถานประกอบการอะไรต่างๆ ที่เข้ามาดูแลมาดูพื้นที่มาศึกษาในพื้นที่ก็สามารถใช้สะพานนี้ได้อย่างคุ้มค่าอย่างมีประโยชน์ก็ถือว่าโครงการนี้ประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยครับ
ในส่วนด้านประเพณีและวัฒนธรรมประจำท้องถิ่น ทางกองทุนก็มีส่วนร่วมในการสนับสนุนทางด้านเงินทุนเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นประเพณีการแข่งเรือประจำปี ซึ่งจะมีการจัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปีที่ลุ่มแม่น้ำบางปะกง และการแห่หลวงพ่อโสธร ซึ่งมีการจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในทุกๆปีเช่นกัน สำหรับกองทุนพัฒนาไฟฟ้าบางปะกงนั้น ยังมีอีกหนึ่งกองทุนที่สำคัญที่เป็นกองทุนช่วยเหลือพิเศษ คือกองทุนเพื่อการประกันภัยและบรรเทาทุกข์ฉุกเฉิน หรือที่เรียกว่ากองทุนปทช.กรณีที่เกี่ยวข้องและสามารถร้องขอเงินช่วยเหลือชดเชยได้ในกรณีดังนี้ การปลงศพทุกกรณี การเสียชีวิตจากการปฏิบัติภารกิจของกองทุน หรือได้รับมอบหมายงานจากคพรฟ.กรณีประสบอุบัติเหตุ ทุพพลภาพสิ้นเชิง จากการปฏิบัติภารกิจของกองทุน หรือได้รับมอบหมายงานจากคพรฟ.
กรณีประสบภัยธรรมชาติ ทรัพย์สินได้รับความเสียหาย กรณีประสบภัย เช่น อัคคีภัย วัตถุหล่นทับทรัพย์สินได้รับความเสียหาย ดังนั้น หากเกิดกรณีฉุกเฉินอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนั้น ทางประชาชนที่ได้รับผลกระทบ สามารถยื่นเอกสารขอรับสิทธิ์จากทางคณะกรรมการกองทุนได้ทันที โดยทั้งหมดที่ได้กล่าวไป ทางกองทุนพัฒนาไฟฟ้าบางปะกง จัดทำขึ้นเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากโรงไฟฟ้า เพื่อปรับปรุงและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น และการกำหนดวิสัยทัศน์ ยุทธศาสตร์ต่างๆขึ้นมา ก็เพื่อให้สอดคล้องกับโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หลักการตามเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมีการวางรากฐานที่ดีอย่างยั่งยืนและมั่นคง
ในการบริหารของกองทุนเนี่ยง่ายๆ คือ ถ้าเราจะบริหารองค์กรหรือหน่วยงานให้ประสบความสำเร็จเนี่ยสิ่งสำคัญคือเราต้องรู้รายละเอียดของกองทุนที่มาที่ไป แล้วก็ประโยชน์ที่กองทุนจะ ก่อให้เกิดในพื้นที่ งานกองทุนเนี่ยคืองานบริหารเงินซึ่งเราได้จากภาครัฐ โดยเฉพาะโรงไฟฟ้าบางปะกงของเราเนี่ย สนับสนุนงบประมาณประจำปีมาเนี่ยขั้นต่ำประมาณ140 ล้านต่อปี เพราะฉะนั้นงานของกองทุนคือการบริหารเงินก้อนนี้เนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุด สำหรับประชาชนในพื้นที่ ที่เขาได้รับผลกระทบจากการเกิดโรงไฟฟ้าจากระบบอุตสาหกรรมที่เคลื่อนย้ายเข้ามา การใช้เงินอย่างมีประโยชน์แล้วจะทำให้เม็ดเงินก้อนนี้เนี่ยตกถึงประชาชนอย่างยั่งยืนเนี่ยมันจะหนีไม่พ้น เราต้องน้อมนำ หลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่าน ซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยได้ ทำการศึกษาแล้วก็พระองค์ท่านได้ลองทุกๆสิ่งทุกอย่างมาเป็นเวลากว่า 30 ปี เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระองค์ท่าน ทำไว้เนี่ยไม่ต้องไปศึกษาใหม่ นะครับ หลักง่ายๆเลยก็คือทำยังไงก็ตามเนี่ยให้ประชาชนในพื้นที่แม้แต่ตัวเราเองเนี่ยมีความสุขก่อน นะครับ หลักการของพระองค์ท่านเศรษฐกิจพอเพียงทำให้ตัวเรามีความสุขเราถึงพร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้
สุดท้ายแล้ว การจัดตั้งกองทุนพัฒนาไฟฟ้าบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรานั้น เรามีความตั้งใจที่จะทำให้พื้นที่โดยรอบมีความเจริญทางด้านต่างๆ อย่างครบครัน พร้อมกับทำให้ผู้คนที่อาศัยอยู่ในบริเวณรอบพื้นที่มีความสุข ดำเนินงานตามพระราชดำริ และเป็นกองทุนที่ช่วยเหลือผู้คนเพื่อพัฒนาสังคมที่ยั่งยืนต่อไป